หัดอ่านอักษรภาษาอังกฤษกันเถอะ เด็กๆอ่านตามครูเบญนะคะ A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E egg ไข่ F fish ปลา G giraffe ยีราฟ H hat หมวก I ice cream ไอศกรีม J jug เหยือก K kite ว่าว L lion สิงโต M monkey ลิง N nest รังนก O ox วัวตัวผู้ P pencil ดินสอ Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S snake งู T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale วาฬ X X-ray Y yo-yo Z zebra ม้าลาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย